สวัสดีค่ะ
กับผมนายณเนตร เอี่ยมสำอางครับ นักศึกษาคณะดุริยางคศาสตร์ชั้นปีที่ 3 ครับ
ดิฉันนางสาวจัญญารักษ์ดุริยศาสตร์นะคะ นักศึกษาชั้นปีที่ 2 คณะดุริยางคศาสตร์ค่ะ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ วิทยาเบญจาธิกุล รองอธิการบดีฝ่ายบริหารประธานมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ขึ้นสู่เวทีค่ะ
นักดนตรีวงสตริง ผู้ได้รับเกียรติบัตรจากการแข่งขันวงดนตรีเพื่อการเกษตร มีดังต่อไปนี้ 1. นายยุคนธรจงอ้อมกลาง ให้ทยอยกันมา 2. นายพงพิพัฒน์ศรีแตงสุข 3. นายวิรุธร่ามาน 4. นายสุระเครือยิหวาส่งผู้แทนมาแทนได้ เพราะขาหักนะครับ 5. นายฤทธิพรชัยวงศ์ 6. นายสุภฤกษ์แสงทรัพย์ 7. นายยงยุทธศรีผ่องใส 8. นางสาวจัญญารักษ์ดุริยศาสตร์ พร้อมกันนี้ขอเชิญ นายระพีหลิมวงศ์ประธานนักศึกษาคณะดุริยางคศาสตร์เข้ารับมอบถ้วยรางวัลครั้งนี้ด้วยครับ ขอเชิญนายระพีหลิมวงศ์กำลังมาครับ รับมอบถ้วยรางวัล รองชนะเลิศอันดับ2ขอกราบขอบพระคุณท่านและขอความกรุณาได้ให้โอวาทและทำพิธีเปิดการแสดงสืบไปครับผมขอบคุณครับ
กราบเรียนท่าน รองศาสตราจารย์ดร.ปัญญารุ่งเรือง คณบดี ท่านคณาจารย์ ท่านผู้มีเกียรตินิสิตนักศึกษา ที่รักครับ ผมได้รับมอบหมายจากท่าน ดร.ชันชัยชัยรุ่งเรืองประธานมหาวิทยาลัย และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บังอรเบญจธิกุลอธิการบดี ซึ่งท่านติดภารกิจนะครับท่านได้มอบหมายให้ผม มาร่วมงานในวันนี้ ผมรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ มีโอกาสได้มา เปิดการแสดง RHAPSODY Concert ครั้งที่ 3 ซึ่งเป็นการแสดงผลงานและความสามารถของนักศึกษาคณะดุริยางคศาสตร์ในวันนี้ จากการแสดงคอนเสิร์ตในรอบ 2 ปีที่ผ่านมา แสดงให้เห็น เป็นประจักษ์ว่านักศึกษาคณะดุริยางคศาสตร์มีความสามารถอย่างสูง จนได้รับรางวัลในการแข่งขันดนตรีณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน มาถึงปีนี้เป็นปีที่ 3 ซึ่งเป็นการแสดงผลงานที่พัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ผมขอขอบพระคุณอาจารย์ผู้สอนทุกท่าน ที่ตั้งใจฝึกอบรมนักศึกษาให้มีความรู้ความสามารถ มีระเบียบวินัยที่ดี เพื่อเตรียมตัวเป็นนักดนตรีมืออาชีพ ต่อไปในอนาคต สุดท้ายนี้ผมขออวยพรให้การแสดงคอนเสิร์ตในครั้งนี้ ประสบความสำเร็จ ด้วยดีทุกประการ บัดนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้วขอเปิดการแสดง Rhapsody Concert ครั้งที่ 3 ณ บัดนี้ครับขอบพระคุณครับ
ก็ลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นการร้องเพลงมาร์ชมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับ แล้วก็เพลงมาร์ชมกทนะครับ เป็นด้วยวงขับร้องประสานเสียงของคณะดุริยางคศาสตร์นะครับ
เพลงมาร์ชมกทนะคะ ประพันธ์โดยรองศาสตราจารย์ดรปัญญารุ่งเรืองนะคะ เป็นคณบดีของคณะดุริยางคศาสตร์ของเราเองค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวงขับร้องประสานเสียง
นะครับผม